โอ้ ฮะ โอเคทุกคนเลยมามื้อนี้ก็บ่เสียเที่ยวมันๆนะ สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบอล มื้อนี้พาทุกคนมาหาอยู่หากินแถวอัน
ว่าออกมันชุดแน่
แคมบ้านนี่แหละ
บ่บอลแคมบ้าน
บ่าวบอลแคมบ้านนี่ยังบ่อยากได้ไปได้ฉายานี่เพราะว่า ยังมีแผนที่จะขึ้นป่าในไวๆนี้เพราะว่าพายุทุกคนคือที่เห็นนะ เบิ่งบรรยากาศนี่ลำทงไห้ทงหน้าแต่ว่า ทางเทิงนี่พายุสิเข้าอีกแล้ว
ช่วงนี้
ช่วงนี้นะ อ่ะแต่กลับไปนำกันมื้อนี้ก็มีพันหนวดแน่นี่ คือเก่า ช่วง
สบายดี
ช่วงนี้เพิ่น บ่ได้ไปทำงานอยู่ในเมืองก็เลยแต่อยู่บ้านแต่ยังบ่ได้ถ่ายคลิปดอกทุกคนเลย แล้วก็มีบ่าวแหลมแคมบ้านพู้นนำนาไปก็เบิ่งชีนาเพิ่นมื้อนี้คือสิเมียหายมา
เออ แล้วก็บอกขี้โมก็ได้
บ่
นั่นนั่นนั่นนี่ให้เมียบัดมาเฮือนบัดเมียบ่ให้ไปทางใดอีก
แม่นเมีย เบิ่งชีนาเพิ่นมื้อนี้บ่สู้ดีปานใดเด้ หรือว่าเมีย ให้จักโบ๊ะนึงก็จัก ตอนออกแต่เฮือนก็โอ้สีหน้าแบบว่าบ่ยิ้มบ่แย้มทุกคนเลย
ยังโบ้นั่นนะหอมแก้มหรือฝ่ามือ
ฝ่ามือ
จะคำจะคำแล้ว
<laughs> เอา แล้วก็สิพากันไปเอาต่อพร้อมเดี๋ยวนี้ แล้วก็ทีมงาน ทีมงานอีกผู้หนึ่งอยู่นี่แหละ บ่แม่นว่ายง บ่แม่นว่ายง เฮาสิข้ามไปเบิ่ง เบิ่งหน้าธงหนึ่ง ไปต่อนกเบิ่งก่อนเพิ่นว่า แล้วค่อยไปเอาต่อนะ ไปต่อนกก่อนตอนนี้ฮะ มากับแต่เว้นอยู่ห้าโมง ไปต่อนก พอตะเว้นค่อยๆค่ำๆแล้วก็จังค่อยไปเอาต่อนะ เห็นบ่
น่าจะเป็นนอนของเรื่องของมันกว้าง
เดี๋ยวจะ หยับขึ้นไปหน้าทงทึ่งบาแลมบอกแหละ
ตัวเนี้ยเพราะว่ามันมีเตียงเขาอยู่นี่
บาแลม
ฮะ
มี เอฟ ซี แนะนำมาได้
บ่
ว่าเจ้านะควรจะไหวหนวดหลายๆ
เอฟ ซี คนใด
เอฟ ซี อัน
ผู้ใด
ไอเล็กเข้มมาแล้ว
เออ
เราให้จงหนวดหลายๆเป็นบางแหลม เป็นชายาใหม่มันจะ
เออสยาใหม่
เออสมกับเจ้า
ว่า สิจงก็คิดอยากจงอยู่
มันเป็นอะไร
แต่ว่า เมียให้โกน
เออมันยาวเลยให้โกน
มันยาวหลายโกน
เป็นยัง
นะเวลาใกล้เขานะมันสิยะเขา
เออเวลาไปชูนเขาได้
ไปของเตานกคุณ
ผ่านหนวดก็คือว่าหนวดหรือว่าเมียเรามัก
เมียคอยเมียคอยไปเห็นจม
<laughs> เออเมียเรามักแบบหนวดยาวๆแบบไปเพื่อแล้วมันคนลุก <laughs> แต่เมียเจ้าเนี่ยเอาแบบสั้นๆเนาะ
มาแบบเอาเรียบๆเพีย
อืม แต่ว่าแล้วตอนมานี่เมียเจ้าหายนะเมื่อนี่แล้วรถเจ้ามือแรงนี่ขลับรถเจ้าเนาะ
ข่อยบ่เคยคลำนะ
โอ้
กันยาแล้วตอนได้กิน
โอ้แน่นั่นอีก โอ้ยว่าแล้วมันแทงใจเฮาเด้เนาะ บ่ได้พ่อแต่หึงล่ะ
บ่คือเดี๋ยวได้
อยากก็บ่ได้กินนี่มันโอ้ย
อันนั้นกับปาก ปากกับใจน่ะบ่ตรงกันว่าบ่ได้กินบ่ได้กินนะแต่ว่านุ่งทรงมันนุ่งทรงทั้งปิดไม่หมู่เบิ่ง
อะไรย่างนะย่างยกๆมันนะในคัน
ไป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 
ไก่บ่บ่แล คือบนนำรถ นะตัวนั้นกับตัวหนึ่งนะ
รอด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 
ไปไปหาต่อนกก่อนทุกคนมานะ
รอดมาลากเดียว
พุ่นมีนกตัวหนึ่งห้องอยู่พุ่นแหละทุกคน ฮะ นั่งทาอยู่นี่เนาะ ไปผู้หนึ่งบ่หรือว่าสิไปนำ
แล้วเพิ่นสิเป็นดีอยู่นี่เพิ่น
เออ
เอาเพิ่นสิดีใส่
เอาบ่ได้ดีนั่งในหัวพ่น พุ่นจะไปต่อพ่นตัวนั้นเด้อ พุ่นพ่นตัวนั้น อ้าวแล้วเฮาได้ซะ เด้นก น่ะ พุ่นทุกคนเฮาเห็นนกบินลงไปพุ่นแล้ว พุ่นบินไปหน้าตรงพุ่นแล้วนะส่วนตะนวดยังต่ออยู่พี่อยู่ นี่ ห้องนี่เลยตัว เดี๋ยวไปต่ออีกจุดหนึ่งกะคำบ่ได้กับพุ่นแหละทุกคนเจอกันบนเอาต่อนะเดี๋ยวเฮาสิพาไปเอาต่อตอนกลางคืนต่อกับต่อคุ้มต่อโก้นได้บ่แลมเพิ่นเห็นนะ ไปขามมาขามเนาะ ตอนนี้พากันมาเบิ่งต่อ แต่ว่าฝนมาแล้วทุกคน กำลังมาเบิ่งต่อฝนกระตก
ได้ทุกอย่างนะ
ฮอดแล้วว่าบ่แหลม
ยังยัง
ยังอีกไกลไหม ฮะ อีกไกลไหม
มาคนนั้น
อีกไม่ไกลเท่าไหร่เนาะ ไหนได้บ่แหลม จืออยู่ไหม จืออยู่วะ
มาไปแคมป์น้ำแล้วมันยังอะไรอยู่
ยังยังลงอยู่บ่ตอนนี้ อ่ะทุกคน ตอนนี้บาแหลมเพิ่นกำลัง ลงเนาะ เพิ่นบ่จือจุดจือกำเพิ่น เดี๋ยวสังเกตเบิ่งต้นไม้แล้วเพิ่นนะ คันแม่นต้น ใหญ่ๆแล้วแม่นว่า
แม่ต้องคอยว่าเมื่อกี้นะฮะ
บ่แม่นบ่กกกินนี่แหลม
นะ
ตอนนี้มาฮอดโกนที่บาแหลมเพิ่นว่าแล้วนะ นี่เด้ โกนกะ นี่แหละมันสิซองเบิ่ง
ได้อยู่ดอกเขาทำสวย
ได้ที่
เลือกบ่ให้
กล่องก็ส่องบ่ได้ซ้ำ มันบ่แหลมเพิ่นเบิ่ง เป็นไงบ่แหลม
ก็เห็นแต่แม่มันเต็มๆอยู่
บ่เห็นหอนห้างซ้ำเจ้านะ
เห็นขาวๆน้อยๆนะ
อันนั้นแหละ
แต่ว่าขี่มันกล้องอยู่ดอกเห็นขี่มันมันขวดลงมา
อืม เป็นไงตะนวดเห็นแล้วบ่
เห็นละ
ใหญ่บ่
ตัวเห็นนี่บ่ใหญ่
อืม
แต่ว่าผ่าผ่ามันมันมันยับยับยับออกมาเรื่อยๆ
บ่แม่น นะทุกคน ตอนนี้เฮาก็ออกมาหา แนวอยู่แนวกินตามทงไห่ทงหน้านะทุกคนเลย เมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้ว่าสิไปเอาต่อ แต่ว่าต่อห้างน้อยๆนึงก็เลยบ่ได้เอา นี่แหละมาหากินต่อนกคือเก่ามันนี่เนาะนี่ หุ่นแมทมันก็ อ่ะทุกคน นี่แหละมันนี่หลักการปักขึ้นก็คือปักยาวไปเลย ส่วนหุ่นนกนี่อยู่แบบนี้นะ ขึ้นนี่เลยมาประมาณ สามสี่ ลักพู้นแหละ ถ้าเบิ่งว่ามันจะมันหรือบ่ทุกคน อ่า เจ้าของหน้าเพิ่นว่ามีนกตัวหนึ่งห้องอยู่ เอาเดี๋ยวลองเบิ่ง ทำปลีก่อน ทำปลีก่อนทุกคน เมื่อคืนนี่ว่าสิไปเอาต่อทุกคนในต่อมันหั่งน้อยโพด ก็เลยมาต่อนกก่อนมานี่ หาช่วงนี้ฤดูกาลต่อนกนะ หากินง่ายกันแน่ หากินง่ายแน่กับนกนี่แหละ แต่ก็บ่แน่นะทุกคนนะบางมือก็ได้บางมือก็บ่ได้ถ้ารุ่นน้ำกันมานี่ โอ้ต่ออยู่พุ่นกลางทุ่งนาพุ่น เมื่อกี้นี่มันห้องอยู่เมื่อกี้ ตัวนี้ถือไว้ขนาดตัวนี้ ว่า บ่ได้ตั้งกล้องเลยตัวนี้ เรียบร้อยแล้วเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยตัวนี้ ว้าตัวเขาไวขนาดทุกคนเลย ปิดเสียงก่อน สวยงาม ใหญ่เลย ได้เลยได้ ได้เลยได้ ตัวหนึ่ง เจ้าของหน้าเพิ่นบอกให้ เจ้าของหน้าเพิ่นเอามีหลายโต้วะ มันไล่ตีกันอยู่ในหน้านี่แหละ เออ บักใหญ่เลย สวยงามอีกตัวหนึ่ง เอาอีกแล้วทุกคนเลยมันๆนะ สวยงามขนาดตัวนี้ อ๋อตัวสดใสขนาดตัวนี้ บักงามเลย มึงสีมัน โอ้ ฮะ โอเคทุกคนเลยมาเมื่อนี้กับบอเสียเที่ยวมันๆนะ เดี๋ยวย้ายไปหาจุดจุดใหม่อีกก่อน เก็บขึ้นก่อนบัดนี้ มันนี่ก็ยังเว้นอยู่ทุกคนเลย ได้มากก็ยังเว้นอยู่ เดี๋ยวจะไปต่ออีกจุดหนึ่งแล้วก็จังค่อยเมื่อเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแหละทุกคนเลย โอ้ข้าวหน้าเขาก็งามคักเลย สุดยอดเลย มาฮอดเฮือนแล้วก็นกตัวนี้ก็บ่ได้กินทุกคนเลย ขายนะนกตัวนี้ เฮาขายไปในราคาห้าสิบพันกีบ อ่าประมาณ ห้าสิบพัน ห้าสิบพันนี่จักฮอดร้อยหรือบ่ฮอดร้อยเนาะ ห้าสิบบาทบ่ประมาณนี้นะ ห้าสิบพันโล ห้าสิบพันประมาณ ประมาณสี่สิบบาทหรือสี่สิบห้าบาทนี่แหละ ห้าสิบพันกีบนะขายทุกคนนะ มาคนในเฮือนกับมุมีพยักปานใดนะ ขายแล้วก็หาซื้อแนวอื่นมากิน เงินห้าสิบพันจักสิซื้อหยังแหน่ได้ลูกชิ้นสี่ห้าไม้